คูณ
นี่เรากี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่ว็โมง
เจ ดราชางานดำวะเอาวะ
โทษทีวันนี้ยังไม่เกมอ่ะ
เจ็ดอ่ะ
โทษทีโทษทีโทษที
สู้ๆพี่เนียขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะขอบคุณครับ เออ
ปุ้ง ไม่อยู่แน่เลย
ผมกดหัวใจให้ทุกคลิปครับจริง
โอ้
เอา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 
ไปอยู่ไกลๆสิบนบนรถคันนั้นสิ
อะไรอะไร
เลื่อนรถแล้วเนี่ยรถวบวบเลย
จริงจริง
พี่สิงโตพี่นุ่นเนี่ยสวัสดีครับ
อ่ะ
พี่เนี่ยแล้วของที่ให้หาคือยังไงพี่ให้ส่งพี่เนี่ยเหรอ
สวัสดีครับ เมอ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 
โอเคพี่
หิวจังเลย
เปิดสมัครรับลูกชายหนึ่งอัตรากูเอง
ฮะ
สมัครเลย
ใช่หรอ
กู
ไม่จริง อย่างเขาว่าแต่แล้วคู่รักผัวเมียพี่ชายหาดได้สอดใส่แหวนให้เมียของเขาที่นิ้วนาง
สอดใส่อ๋อ
ข้างซ้ายและในอนาคตอันใกล้จะมีการเปิดรับสมัครลูกชายหนึ่งอัตราใครที่กำลังสนใจโปรดติดต่อข่าวสาร เขาบอกว่าคือ
สอดใส่ สอดใส่
คือพี่ไข่บอกว่าไอ้คำว่าสอดใส่เนี่ยพี่ชายหาดเป็นคนคิดให้ฮะ ไอ้เรื่องลามกเนี่ยต้องพี่หาดเลย
พี่แทรกซึมได้ไหมพี่ใช้คำว่าแทรกซึมได้ไหม
แทรกซึม สอดใส่ได้แทรกซึมก็เลย
ผมผมผมใช้คำว่าเสียบได้ไหมครับพี่
<laughs>
อ๋อโทษทีโทษที
มันก็ปุกไป
เสียบเข้าไปเลยสิครับ อ้าวจ่างชอบชอบ
พี่ พี่ใช้คำว่ายัดได้ปะ
โอ้ยพี่
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไม่เอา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 
ยัดอะไรเสียบอะไรกันน่ะ
เอาไม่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 
ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาไม่เอาหน่ะยายาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหน่ะยาไม่เอาหน่ะ
ยัดปะล่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ครอบครัว
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีพะยะค่ะ
พี่ไม่รู้ยังไม่
ไปแล้ว
ฮะ
ใหญ่
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน
เราแผ่นดินซี
หรือฟื
ยัดปะล่ะ
้ น
อันนี้อะไร
ยัดปะล่ะ
ว้ายคงกันด้วยเธอ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวมานะไปยัดแป๊บเดียว
เขาชวนไปยัดอะไรกันน่ะ
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ต่อยไม่ได้ด้วยเลยมัน ไป ไป ไปไอ้คนมีแว่นไอ้คนหน้าแว่น พี่มันที่นะ
อื
ช่วยด้วยพี่
ม อืมมืดสะดวก
พี่เธอ ช่วยด้วย
โวยวายไปทำไมอ่ะห้องเก็บเสียง เข้าใจป่ะห้องพี่สตรีมมันก็เก็บเสียงอ่ะเข้าใจป่ะโวยวายไปไม่มีใครได้ยินหรอก
ช่วยด้วย ข้างนอกได้ยินไหม
ไม่มีใครได้ยิน โวยวายทำไมเนี่ย
พี่
คุณมา
คุณมาออกมา
เขามาคุณมาทำไมเนี่ยพี่กำลังจะยัดอยู่คุณมาออกมาก่อน
เหมือนเหมือนนกร้องเลยอะ
ไม่ใช่บาจังเรียช่วยบาจังเรียช่วยจังด้วย
ฉีก
ไม่มีใครเขาช่วยหรอก
เราได้ยินไหม
ไม่มีใครเขาเคาะหรอก
อุ้ยฉี่เลยอ่ะ
What happened?
ไอเดียแม่งไม่ธรรมดาว่ะไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
พี่เนีย
มาม่าหมูสับแหละ
พี่จะยัดเยียดเมียน้อยให้กับเอง
พี่เองเลย
กระหน่ำตรึ
ก็เองเลย
โอ้โห
เหี้ยหัวโขกกำแพง
What happened?
เจ้าจงเป็นเมียพี่ซะ
ฉันไม่เป็นเมียฉันไม่เป็นเมียน้อยไป
อะไรนะจะเป็นเมียน้อยไม่มี
ไม่เป็นไม่เป็นไป
จาง
เชี่ยโคตรไอดอล
ว่าไงคะ
แต่งงานกับพี่ปะ
พี่จะยัดเยียดความเป็นเมียแล้วให้บาสแต่งงานกับพี่เนี่ยนะ
คิดดีๆคิดดีๆก่อนมึงคิดดีๆก่อนก่อนมึงพูดอะมึงคิดดีๆมึงคิดดีๆ
เฮ้ยให้กูออกก่อนให้กูออกก่อน
ไม่ให้ออก
กูเสร็จแล้วเว้ย
ไม่ให้ออก
เสร็จอะไรอ่ะ
ไม่ให้ออก
โอ้พี่เขาเอ่อพยายามที่จะยัดเอ่อตรงหน้าอกให้บาบอกว่ามันน้อยเกินไปอะไรประมาณเนี้ยแต่บาบอกว่า
อัน นี้ก็จริงอันนี้ก็เรื่องจริงอันนี้ก็เรื่องจริงอันนี้ก็เรื่องจริง
มันพอแล้ว
อ๋อหมอเถื่อน
เฮ้ยให้กูออกเถอะกูหายใจไม่ออกเฮ้ย
ยัดถุงเท้าอะไรประมาณเนี้ยพี่เนียมาเบียดเสียดมาได้ไหม
อืมนิดนึง
โอ้ย
อืม
เมื่อกี้บ้าบอกว่าบ้าจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยถ้าบ้าจะเป็นเมียหลวงเท่านั้น
ไม่
แล้วบ้าก็แสดงว่าบ้ายอมรับว่าจะเป็นเมีย
ไม่บ้าจะให้พี่โนเนียเป็นเมียแต่บ้าเป็นผัวเอง
เอ๊ะมันแปลกๆอะ
คุณจะยอมเป็นเมียฉันไหม
ลองปล่อยบ้าเดินดิบ้าเป็นไงวะขาขาเป็นไงวะ
ใครอ่ะพี่อุ้มใครอ่ะ
บ้าเองบ้าเอง
ใครอ่ะ
พี่อุ้มใคร
เออ
อันนี้เป็นเมียคนที่สี่สิบแปด
ใครวะ
ฉันเอง
ค่ะชื่อน้องปายค่ะ
โอ้โหขอเตะทีหน้าขอเตะหน้าทีนึงได้ปะครับบั่นไส้ว่ะโอ้
ปลายปวดเมืองเหรอคะ
เขาแต่งคอสเป็นเป็นน้องปายน่ะ
อ๋อ
บ้าว่าจะ
ปลาย
บ้าว่าจะแต่งตัวเป็นน้องแพรบ้างน่ะ
สวัสดีค่ะน้องปลาย
ใครคือน้องแพร
เนี่ยเนี่ยน้องแพรเดี๋ยวตามเพจนี้อยู่
ไม่เอาน้องแพรไม่เอาน้องน้องแพรความสูงไม่ถึง
น้องแพรแต่น่ารักไปหาดูได้ตามเอ่อโลกโซเชียลนะคะ เดี๋ยวไปแต่งคอสใช่
ไอเนี่ยน้องน้องแพรน่ารักจริงป่ะวะ
ใช่ใช่
อะไรนะ
น้องแพรน่ารักจริงป่ะวะ
ตำรวจต้องต้องสอนพี่เอด้าพี่เอด้า
น่ารักน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่โนเนียสวัสดีครับพี่โตคุณมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดิอันนี้ดิอันนี้ดิ
เริ่ม airdrop หรือเปล่า
เฮ้ย
จะเรียกเอเรนะ
พี่โตอุ้มใครอ่ะพี่โตอุ้มใคร
คามุ
แล้วแล้วถ้าถามว่าระหว่างบ๊ะจ่างกับน้องเอ่อ
เออใครวะ
ใครอ่ะ
พี่เอด้า
พี่โตอุ้ม
สวัสดีค่ะน้องปายค่ะ
อ๋อแต่ผมผมเปลี่ยนสีผมหมอ
โนเนียโนเนียถ้าระหว่างน้องแพรกับกับน้องจ่างเองชอบคนไหน
ต้องถามเขาเขาอนุญาตให้พูดหรือเปล่า
พูดได้ฮะพูดได้พูดได้
ไอพี่โนเนียถามใครหรือเปล่าพี่โนเนีย
พูดพูดพูดลอย
พี่ปายหรือเปล่า
พูดได้พูดได้
ป้ายไหนวะ
บ้าเขาน่ารักทั้งคู่เลยเร็ว
อะไรเนี่ยครูม้าคนละตาบคนละตาบเนี่ย
อ๋อ
เออโนเนียถ้าระหว่างแบบน้องแพรน้องปายแล้วก็น้องจ่างเนี่ย
แพร
เองชอบคนไหนวะ
เขาพูดแพ้แล้วพี่
แพร
พี่กูอยากจะกัด
ๆตอบดีตอบดีตอบดี เดี๋ยวรางวัลไปฮะ
โอเคเพียงพอเท่านี้ไม่มากไม่น้อยกำลังพอดี
ตอบแล้วมึงเดินออกมาไหมอะ
อะไรนะ
มึงเอามึงเอาซีนเหรอมึงเอาซีนเหรอมึงเอา
เอาซีน
เจ็ดเค
แล้วก็เดินคิมิโนโตะคิมิโนโตะคิมิโนโตะใช่ใช่
ฮะนี่เหรอ
เดี๋ยวคนดูเขาไปตัดกันเอง
นี่เหรอนี่เหรอฮะฮะ
อะไรอะ
ไอ้ airdrop airdrop ไป airdrop ไป
ว้าโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไว้มาบอกผมมีเทคนิคใหม่สำหรับรถเรา
ได้เลย
ไอพี่
แค่นี้ปลอม
ได้ครับได้ได้เลยได้เลย
ใช้เสร็จใช้เสร็จแล้วรถจะดังแก๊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 ง
เผาหลุดอันนี้เล่น
สลักหาย
ครับพี่
อันนี้เล่นเบรก
ว่าไงพี่
รถมือบอลมันแบบใช้ปุ๊บเนตัสมึงหลุดอ่ะเครื่องมึงกระเส่าก็ก็ก็อย่างนี้เลย
ผมรู้วิธีแล้วไงรู้วิธีไม่ให้มันระเบิดแล้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่
เหี้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ได้แบบเรื่อยๆเลย
อ๋อที่มึงหายไปเพราะว่ามึงไปไปแอบซุ่มโป่งมาใช่ไหมกูรู้
ไม่ได้แอบซุ่มโป่ง
ชัวร์พี่โตซัดเลยซัดยาว
นั่น
เฮ้ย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 วิ่
ไอ้โอ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นเดอะฟาส
แมทริกเยโดแมทริกสัตว์
เอ็งเคยดูฟาสภาคหนึ่งป่ะเมื่อกี้เลยกระโดดฉากข้ามรถไฟอ่ะเคยดูเปล่า